พริกกันจ้า พริกอยู่เฮือนเจ้าของนี่ล่ะ สิสูงเสียดฟ้าไปไส สูงคักสูงแน่ พริกเก็บยากยาก มันอยู่สูง ของมันนั่นอยู่หม่องแออัด แคบ ดกอยู่เด้พี่น้อง ดกอยู่ เก็บไปไว้ อันหน่วยใดมันสิสุกแก่ๆ ก็สิเก็บไปไว้ พวมเป็นดอกอีก เผ็ดหอมๆ ดีแท้เด้เนี่ย นี่ก็พริกขี้นกดกดกนี่ หน่วยน้อยๆ หอมๆ ตำบักหุ่ง หอมแซ่บแท้เด้นี่ พริกขี้นกนี่ พริกขี้นกหอมหอมพี่น้องเลย เผ็ดหอมหอม แต่เอาพริกอันนี้ แต่มันของหน่วยน้อย ถ้าผู้ใดคร้านเก็บก็นั่น ไปก็คร้านเก็บคือกันทั้งเตีย <laughs> มันหน่วยน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันหอมดีดี ตำใส่หยังก็หอม เผ็ดหอมๆ จ้ะ เมื่อซุมเพิ่นเก็บปลูกขายเนาะ เพิ่นยังเก็บได้ไปขายได้คักกะดอกกะเดียแต่มันน้อยๆ นี่ ดกดีดีที่พี่น้อง มันของน้อยๆ เป็นแซงเป็นแซงดีดี ขี้นกคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะ มันหน่วยน้อย คันบ่ว่ามันกินแซ่บนี่บ่ปลูกไว้เด้พี่น้องนี่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังจักเทื่อ ตาพัดอันซื้อมา ซื้อต้นใหญ่นำเพิ่นมาเลยเด้นี่พี่น้อง ต้นละ 200 เพิ่นแก่มาให้เลยเป็นหมาก พร้อมเก็บกินเลยนี่ ก็กินให้ได้กินอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่มันหมากมันกากซากอยู่ หมากเป็นแพเป็นแพอยู่พี่น้อง สะออนแท้เด้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย เก็บบักพริกสู่พี่สู่น้องนี่ล่ะเบิ่ง จ้ะ ต้นสูงเท่านี้พี่น้อง เพียงหน้าผากเพียงหัวข่อยพุ้น ต้นนั้นแฮ่งท่วมปลายเห็นมือข่อยพุ้น ยามสิเก็บก็เก็บกินยากให้มันงาม ซื้อนำเพิ่น พร้อมเก็บกินเลย ต้นละ 200 เพิ่นแก่มาส่ง ก็ได้กินอยู่นี่แหละพี่น้อง ได้กินเรื่อยๆ พี่ ต้นหนึ่งแอบๆ อยู่พี่ สถานที่มันหน่อย พ่อบ้านลาวก็เอามาปลูกให้ข่อย แหง่คักแท้เด้พี่น้อง นี่อันนี้ก็เผ็ดหอมแท้เด้นี่ นี่ พริกอันนี้เผ็ดหอมคักนี่ เอามาจุ่มกันไว้เนาะ ข่อยก็เก็บยากคือว่าล่ะพี่น้อง อันนี้เผ็ดหอม บักพริกสามกกอยู่นำกันนี่มีคนละพันธุ์ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ไปใส่ตู้เย็นไว้ คันเฮาบ่เก็บมันก็สิแห้งถิ่มเนาะ เน่าถิ่ม มันสิว่าฮ้อนยามมีแนวใส่จั่งสิเก็บบ่ได้ นี่เตี้ยวนี่น้อยๆ นี่ อันนี้เกิดเองธรรมชาติดอกนี่ พี่น้อง สะออนบ่หมากพริก หมากพริกขี้นกพี่น้อง พริกขี้นก ขี้นก เห็นแวบๆ อยู่หั่นหน่วยหนึ่ง ไสวะ ยื้อเอาบ่ได้แหมพี่น้อง อยู่คับแคบทะเลียน พ่อบ้านก็ได้ปลูกไว้ให้ข้อยก็ได้ เอ้ย คับแคบข้างเนาะเฒ่าเนาะ แต่มันหอมดีทางหลักพี่ก็ได้ เผ็ดหอมค่ะเด้อนี่ เผ็ดระเบิดระเบ้อเท่านี้นี่ มา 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 นี่ล่ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ฝากกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ บ่มีคลิปหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เก็บบักพริกสามต้นเฮียนนะจ้า <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ